สวัสดีครับ เรามาอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดดีกว่าครับ ตั้งแต่ลีกล่างลงไปของพรีเมียร์ลีกครับ ไม่ว่าจะเป็น The Championship ลีก 1 ลีก 2 ฮะ ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย ใครมีลุ้นเลื่อนชั้นหนีตกชั้นกันบ้างฮะ มาดูกันหน่อยดีกว่า ไปเลย เรามาเริ่มกันที่ศึก The Championship อังกฤษครับผมก็ตอนนี้โดยส่วนใหญ่เตะไปแล้ว 44 เกมนะฮะ ตอนนี้อัปเดตล่าสุดก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะฮะ ก็สำหรับ The Championship เนี่ยเอาเลื่อนชั้นอัตโนมัติ 2 ทีมครับ แล้วก็อีก 1 ทีมเนี่ยจะต้องไปเตะเพลย์ออฟในอันดับที่ 3 4 5 แล้วก็ 6 ครับ ตอนนี้อันดับ 1 เป็น Norwich City ครับมีอยู่ 88 คะแนนก็มีโอกาสสูงเลยล่ะที่จะเลื่อนชั้น อันดับ 2 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่ 85 คะแนน อันดับ 3 ลีดยูไนเต็ด 82 คะแนน อันดับ 4 เวสต์บรอม 77 คะแนน อันดับ 5 แอสตันวิลล่า 75 คะแนน แล้วก็อันดับ 6 เป็นดับบี้เคาน์ตี้ครับ มีอยู่ 67 คะแนนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าทีมที่อยู่ข้างล่างโซนเตะเพลย์ออฟนี่ยังมีลุ้นอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นมิดเดิลสโบที่มี 67 คะแนน เท่ากับดาร์บี้บริสตอล 66 นี่ก็ยังพอได้ลุ้นนะฮะ เพราะว่ายังเหลือการแข่งขันอีกทีมละ2แล้วก็ 3 นัดนะครับผมก็ยังเหลือไม่เท่ากันนะครับยังมีทีมที่มีเกมตกค้างอยู่ ส่วนโซนท้ายตารางครับ เอาตกชั้นทั้งหมด 3 ทีมฮะ ตอนนี้อันดับที่ 22 เป็นลอตแฮมยูไนเต็ดครับ มีอยู่ 40 คะแนน อันดับ 23 ฮะ ลองบวยโบตันวันเดอร์เลอร์มี 32 คะแนน อันนี้ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าอีก 2 นัดที่เหลือชนะรวดยังไงก็ตามไม่ทัน อันดับที่ 24 อิปสวิชทาวน์ครับ 28 คะแนน อันนี้ก็ตกชั้นแน่นอน 100%ครับ เหลือแค่ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดที่ยังพอได้ลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับผมแบบเลือนลางเลยแหละ มาดูกันที่ลีกวันกันบ้างดีกว่าฮะ ก็เตะไปทั้งหมด 44 เกมนะครับผม โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ลีกวันเนี่ยเอาเลื่อนชั้นอัตโนมัติ 2 ทีมครับ 2 อันดับแรกนั่นเอง แล้วก็อีก 1 ทีมจะมาจากทีมที่ชนะเพลย์ออฟของอันดับ 3 4 5 แล้วก็ 6 ซึ่งตอนนี้อันดับ 1 เป็นลูตันทาวน์มีอยู่ 91 คะแนน ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะเลื่อนชั้น อันดับ 2 บาร์นสลีย์ครับมี 88 คะแนน อันดับ 3 เป็นปอร์ตสมัธครับ 86 คะแนน อันดับ 4 ซันเดอร์แลนด์ 84 คะแนน อันดับ 5 เป็นชาลตันแอตเลติกครับ 82 คะแนน แล้วก็อันดับ 6 เป็นดอนแคสเตอร์ครับ มีอยู่ 69 คะแนน ส่วนโซนตกชั้นครับ ก็เอาด้วยกันทั้งหมด 4 ทีมฮะ ตอนนี้อันดับที่ 21 เป็นวิมเบิลดันครับ มี 46 คะแนน อันดับ 22 สคันทอปมี 46 คะแนนเช่นกัน อันดับที่ 23 วอร์ซอ 43 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 24 เป็นแบรดฟอร์ดซิตี้มี 37 คะแนน ก็ 4 ทีมนะตอนนี้แบรดฟอร์ดตกชั้นแน่นอน 100% ครับ ส่วนทางวอร์ซอครับ ทางทฤษฎียังพอได้ลุ้นอยู่นะ เพราะว่าอยู่ห่างจากโซนตกชั้น เหนือโซนตกชั้นเนี่ยแค่ 4 คะแนน แม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีก 2 นัดครับ ก็ยังพอได้ลุ้นครับ แต่ต้องบอกว่าเลือนลางมากๆ ที่พอได้ลุ้นคงจะมีแค่สกันทอปแล้วก็วิมเบิลดันเนี่ยนะฮะ เพราะว่าอยู่ห่างจากโซนตกชั้นแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองครับผม ก็พวกที่อยู่เหนือขึ้นไปอย่างพีมัสอากายเซาท์เอนด์ยูไนเต็ดก็คงต้องมีร้อนๆหนาวๆครับ ยังต้องลุ้นยันนัดสุดท้ายเลย มาปิดท้ายกันที่ลีก 2 ครับ ก็เอาเลื่อนชั้นทั้งหมด 4 ทีมนะฮะ ตอนนี้ 3 อันดับแรกเนี่ยจะเลื่อนชั้นอัตโนมัติ แล้วก็อีกหนึ่งที่นั่งครับ อันดับ 4 5 6 7 เนี่ยจะต้องมาเตะเพลย์ออฟกัน ตอนนี้อันดับ 1 เป็นลินคอล์นซิตี้มี 85 คะแนน อันดับ 2 บิลลี่ครับ 77 คะแนน อันดับ 3 แมนส์ฟิลด์ทาวน์มี 76 คะแนน อันดับ 4 MK Don 76 คะแนนเช่นกัน อันดับ 5 Forest Green 73 อันดับ 6 เป็น Tranmere Rovers 72 แล้วก็อันดับ 7 เป็น Exeter ครับ มีอยู่ 66 คะแนน ก็สถานการณ์นะตอนนี้ ไอ้เจ้าลินคอล์นซิตี้ฮะ เหลือการแข่งขันอีกแค่ 2 นัด ยังไงก็ได้เลื่อนชั้น 100% ครับ เพราะว่าคะแนนทิ้งทีมอื่นเรียบร้อยครับ ก็จะคงเหลือแค่บิลสลีย์แมนฟิลด์ MK Don พวกนี้นะฮะ ที่จะต้องลุ้นว่าใครจะได้เป็นอีก 2 ที่นั่งที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติ ตามลินคอล์นซิตี้ขึ้นไปอยู่ในลีกวันนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งที่นั่งก็ไปลุ้นกันแล้วครับ อันดับ 4 5 6 และก็ 7 ส่วนโซนตกชั้นเนี่ยเอาด้วยกันทั้งหมด 2 ทีมครับ ก็อันดับที่ 23 ตอนนี้เป็น เยลวิลทาวมี 38 คะแนน อันดับที่ 24 Notts County ก็ 38 คะแนน ทั้ง 2 ทีมนี้ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับผมก็อย่างน้อยก็มี 1 ที่นั่งอ่ะที่ต้องรอด เพราะว่าทีมที่อยู่เหนือโซนตกชั้นขึ้นไปอย่างแมคเคิลฟิลด์ทาวน์มี 40 คะแนน ห่างกันแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองครับผมก็ 3 ทีมนี้ลุ้นหนีตกชั้นครับ ต้องมี 2 ใน 3 เนี่ยแหละที่ต้องร่วงไปอยู่นอกลีกนะฮะ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ทั้งหมดครับของลีกล่างของอังกฤษนะฮะในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะใครเชียร์ทีมไหนกันบ้างก็เล่าสู่กันฟังได้นะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมในเกมถัดไปครับมาดูบทสรุปกันว่าใครจะเลื่อนชั้นหนีตกชั้นแบบแหม่โค้งสุดท้ายจริงๆกันต่อไปนะฮะสวัสดีครับ